สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัทเช่นเคยนะครับสำหรับ Tower of Fantasy นะครับน่าจะเป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายคนนะครับถามแล้วก็มีคำถามที่สงสัยมาเยอะนะครับก็คือเวลาเราเล่น Tower of Fantasy เนี่ยเราควรที่จะเลือก Relic ยังไง และ Ranking ของ Relic เนี่ยระดับ Tier S ไปถึงระดับ Tier A เนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้ว SR Relic หรือว่า Relic สีม่วงเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมนะครับวันนี้นะครับนัทจะมีคำตอบนะครับ ซึ่งคลิปของนัทเนี่ยจะเหมือนกับหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจาก YouTube ของผู้เล่นที่เหมือนกับเป็นปาวานของทางจีน รวมไปถึงในเว็บแล้วก็หลาย ๆ อย่างอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนลิงก์ reference ที่นัทเอามานะครับนัทจะแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเพื่อน ๆ อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเบื้องลึกนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันก่อนนะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนกับความคิดที่มันไม่เชิงว่าผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูเหมือนกับว่าเวลาเพื่อนๆ search ใน Google คำว่า Tower of Fantasy Relic Tier List Best SSR แล้วก็ SR Relic เนี่ยเพื่อนๆจะเจอเลยนะครับว่าอันที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นแขนกลหุ่นยนต์นั่นเองนะครับก็คืออันนี้จะเป็นแขนกลหุ่นยนต์กับไอหุ่นยนต์อันนี้ ซึ่งที่เราจะได้ฟรีมาจากการทำ quest แล้วก็เหมือนกับทำหลาย ๆ อย่างนะครับ และของในเกมก็แจกนะครับ ถามว่าจริงไหมจริงนะครับ แต่จะจริงในช่วงต้นเกมนั่นเองก็คือจะจริงในช่วงที่เพื่อน ๆ เนี่ย gear score ยังไม่ถึงประมาณ 20,000 หรือเพื่อน ๆ เพิ่งเล่น ยังไม่มีของทองนู่นนี่นั่น ยังไม่ได้มีตัวละครที่แบบ 3 ดาวหรือว่าทีมที่เพื่อน ๆ เหมือนกับยึดแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อน ๆ เนี่ย มีทีมที่เพื่อนๆต้องการแล้วสามารถที่จะทำ damage ได้เยอะแล้วนะครับ แขนกลกับหุ่นยนต์เนี่ยมันจะหมดค่าไปทันทีเลย เนื่องจากเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ dash หลบ skill ได้ และการโจมตีที่มันหน่วง เพราะว่าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะทำ damage ได้ตลอดเวลานั่นเองเดี๋ยวนะจะทดสอบให้ดูนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับอ่ะก็คือพูดง่ายๆนะครับ สมมติเพื่อนๆไปใช่ไหมกว่าที่เพื่อนๆจะแบบยิงเงี้ยเพื่อนๆยิงใช่ไหมปุ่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 มตีอ่ะคือเนี่ยคือเพื่อนๆจะเห็นว่าลูกกระสุนมันมาไม่ได้เยอะ แล้วถ้าสมมติเพื่อนๆโดน monster โจมตีมันไม่ได้โจมตีเข้าหุ่นก่อนนะ มันจะโจมตีเข้าเพื่อนๆ ฉะนั้นเวลาเพื่อนๆ dash หลบเพื่อนก็จะหลบออกไปจากหุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งความหมายเดียวกันกับหุ่นยนต์ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีจริงๆไหม มันดีแค่ช่วงต้นเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปใช้พวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะเรียกว่าเป็น active boosting damage นั่นเองนะครับอ่ะหรือพูดง่ายๆนะครับ ถ้า late game เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วว่าหลังๆไปเราอยากจะได้ buff damage หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ SSR ที่มันเพิ่ม damage ให้กับเราโดยตรงหรือทำ damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของ attack ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับสำหรับ tier list นัทได้สร้างมาแล้ว อันนี้นัทสร้างเองแล้วก็อัปโหลดรูปเองนะครับอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ Early Game นะครับนัดให้ไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นหุ่นยนต์ 2 อันนี้นะ วันนี้นะครับนัดจะพูดมาแค่เพิ่ม damage นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ใน Bygone Phantasm หรือจะใช้ใน PVP หรือจะใช้เวลาไปต่อสู้บอสใน World Boss นะครับหรือว่าเวลาลง dungeon กับเพื่อนๆหรือว่าเวลาไปลงเขาเรียกว่าอะไรนะปะทะเขตแดนนั่นเองนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ สำหรับ Early Game นัดบอกไปแล้วว่าแขนกลกับหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแค่ต้นเกมนะครับอ่ะต่อมานะครับอันที่ดีที่สุดนัดจะเรียงลำดับนะครับจากดีที่สุดไปหาเหมือนกับเขาเรียกว่าเพิ่ม damage ได้ดีที่สุดจนถึงแบบ damage ที่ต่ำที่สุดแล้วก็เงื่อนไขที่ใช้ยากที่สุดนะครับอ่ะอันแรกนะครับที่เพิ่ม Attack Boost ดีที่สุดนะครับที่เพิ่มเลยนะครับ Max Damage Boost นะครับก็คือ 50%ก็คือจะเป็นไอตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เห็นคือจะเป็นไอตัวอันนี้นัดมีแล้วนะครับอ่ะ เขาเรียกว่าเป็น hologram projector นะครับสำหรับ hologram projector เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับเวลาเพื่อนๆกดออกมาใช้ใช่ไหมมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวกดให้ดูนะมันจะเหมือนกับมีร่างแยกของเราออกมานั่นเองครับเวลาเราโจมตีอะไร มันก็จะโจมตีตามแต่มันไม่ได้โจมตีแบบ 100% นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะกด skill หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะทำตามหมดเลยนะครับอันนี้ยกเว้นเวลาเพื่อนๆกดเขาเรียกว่าเหมือนกด skill Weapon Discharge นะครับมันจะไม่ทำ Weapon Discharge ตามนะครับเพราะนัดกดกี่ทีมันก็ไม่ได้ทำตามนั่นเองเพราะทุกครั้งที่เพื่อนๆกดมันก็จะกดตามเหมือนกับเพื่อนๆหมดเลยนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อมานะครับอีกอันนะครับก็จะเป็นอันดับ2นะครับอันนี้ก็จะเรียกว่า Space Time Rift นั่นเองนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆเคยเห็นแบบเวลาเราลง PVP ไหมแล้วอยู่ดีเพื่อนๆก็ถูกขังอยู่ในสีม่วงๆนะครับก็คือจะเป็นอันนี้นั่นเองครับเพื่อนๆเล็งนะครับมันจะเหมือนกับมีวงกลมอยู่นะครับแล้วมันจะเหมือนกับมีหลุม black hole นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆอยู่ในวงกลมนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึงเลเวล3นะถ้านัดจำไม่ผิดนะครับถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึงเลเวล3นะครับ monster หรือว่าผู้เล่นที่อยู่ในวงกลมสีม่วงเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้น 20% ทันทีนะครับไม่ได้จากแค่ตัวเพื่อนๆคนเดียวนะจากคนในปาร์ตี้จากทุก การโจมตีเลย เราสามารถใช้ใน World Boss ได้เพื่อทำให้ World Boss เนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้น 20% แต่จำเป็นจะต้องปลด 3 ดาวนั่นเองนะครับจะทำให้อะไรเอ่ย มันจะทำให้ monster ในพื้นที่นั้นโดน damage แรงขึ้น 20% อันนี้ถือว่าจำเป็นมากๆถ้าสมมติเพื่อนๆลงเพื่อที่จะผ่านปะทะเขตแดนนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับอ่ะเรามาดูอันต่อไปเลยนะอันต่อไปก็คือจะเป็นอันนี้นะครับจะเป็นเหมือนโดรนออกมานะซึ่งโดรนออกมาเนี่ยนัดไม่มีนะครับนัดจะไม่สามารถที่จะกดให้เพื่อนๆดูได้นะครับอ่ะ อันต่อมาก็คือจะเป็นไอตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโดรนนั่นเองมันจะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆจะสร้างโดรนออกมาแล้วปิ้วๆมันจะเป็นฉายแสงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนัดกดให้ดูนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูเนี่ยมันจะเป็นฉายแสงนะครับซึ่ง เพื่อนๆอ่านนะครับถ้าเพื่อนๆอัพแค่เลเวล1นะครับเพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆจะได้เหมือนกับเป็นแค่พลังป้องกันเท่านั้นนะครับก็คือ 5% ทุกๆ5วินะครับเป็นเวลา15วิก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆจะได้พลังป้องกัน 15% นะครับแค่นั้นเองอ่ะแต่ หลังจากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึง3ดาวนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวนัดขอแทรกเข้ามาก่อนนะครับว่า Relic แต่ละ Relic อะที่มันจะดีจริงๆนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องอัพไปจนถึงประมาณ 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวแล้วเท่านั้นนะครับ มันถึงจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่ม Attack Boost หรือว่าเพิ่ม Damage แบบเห็นได้ชัดนั่นเองครับ สิ่งที่น่าจะพูดไปก็คือจะเป็นเหมือนกับอันแรกเนี่ยเพื่อนๆควรที่จะอัพ 5 ดาวถึงจะดีที่สุดนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ Space Time Rift นะครับเพื่อนๆควรที่อัพ 3 ดาว เพื่อที่จะเพิ่ม Damage นั่นเองนะครับ ส่วนอันที่3นะครับก็คือจะเป็นโดรนใช่ไหมครับ โดรนเนี่ยเพื่อนๆควรที่จะอัพถึง 3 ดาวมันถึงจะเพิ่ม damage ให้เพื่อนๆนะครับ ตอนแรกมันจะเพิ่มแค่พลังป้องกันให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆต้องกดตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็ทุกๆ 5 วิเพื่อนๆจะได้ damage นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่ม damage boost นะครับอ่ะต่อมานะครับอีกอันนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยคืออันนี้นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นไวท์บอร์ดเป็นบอร์ดอันนี้นะครับ อันนี้นะอ่ะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเวลาเล่นนะครับ อยู่ดีมันมีคนมากางเฮ้ยทำไมอยู่ดีมึงกางอะไรวะกางม่านเราจะตีผ่าได้ไหมครับอ่ะอันนี้นะครับตอนแรก Omnium Shield มันเหมือนจะเป็นเหมือนกับเป็นเกราะให้เรานั่นเองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึงเลเวล5นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึงเลเวล5นะครับ มันจะทำให้เวลาเพื่อนๆวิ่งผ่านกำแพงเนี่ย หรือว่าใครก็ตามในปาร์ตี้เพื่อนๆเนี่ยผ่านนะเพื่อนๆจะได้ damage เพิ่มขึ้น 25%นั่นเองนะโอ้โหถือว่าเยอะโคตรถือว่าเยอะแบบแทบจะเยอะที่สุดแล้วนะครับอ่ะในที่แบบเราเห็นตรงนี้นะครับอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอันที่ 4 ใช่ไหม ส่วนอันที่ 5 นะครับจะเป็น SR นะครับ เป็น S จะมี SR เพียง 2 อันเท่านั้นนะครับที่จะเพิ่ม buff ให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น SR ตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ อันนี้นะ ก็คือเหมือนจะเวลาเราจะสร้างเกาะและอันนี้เป็นอะไรที่หาได้ง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะอัปเกรดนะครับ เพื่อนๆแค่อัปเกรดเขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนๆแค่อัปเกรดแค่ 2 ดาวนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ buff เพิ่ม Attack 20%เลยนั่นเองนะครับ หลังจากที่เกราะแตกนะ เดี๋ยวนัทจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ส่วนตัวนัทใช้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวนัทเปลี่ยนไปอีกอัน เพื่อนๆจะได้ เห็นทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับอีกอันหนึ่งนะครับ จะได้แบบ 2 อันพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นะครับสำหรับ SR ที่ดีและใช้เพิ่ม buff damage นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น 2 อันนี้นะครับอ่ะไอตัว squad เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วเนี่ยมีเกราะอย่างนี้ครับ ซึ่งอันนี้มันดีตรงไหนนะครับ1นะครับช่วยป้องกันเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเกราะแตกนะครับถ้าเพื่อนๆอัพจนถึง 3 ดาว 4 ดาว 3 ดาวมันจะเพิ่ม buff damage ให้เพื่อนๆ4ดาวมันจะทำให้เวลาเกราะแตกเพื่อนๆจะวิ่งเร็วขึ้นและ slow monster ข้างๆ อันนี้เป็นอะไร SR ที่เพื่อนๆสมควรที่จะลงทุนที่สุดถ้าเพื่อนๆอยากจะ ปั๊ม damage นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆต้องการที่จะเล่น SR SSR ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็เล่น i4 ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้เดี๋ยวนัทเสริมแทรกนะวิธีการใช้ก็คือเพื่อนๆควรที่จะมีเซตแรกก่อนสมมตินะครับเซตแรกเพื่อนๆก็ activate buff นะครับก็คือเป็นอย่างนี้สมมติเพื่อนกดนะครับมันจะมี 2 อัน ซึ่ง 2 เซตที่เพื่อนๆควรจะ activate นะครับมันจะมีโฮโลแกรมกับโดรนนั่นเองนะครับโฮโลแกรมกับโดรนนั่นเองก็คือจะเป็นไอ้2ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ที่นัทเอาลงมานะ เพื่อนๆควรที่จะ set up ก่อนที่จะเข้าไปตีบอสนะครับพอเพื่อนๆเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับเพื่อนๆก็แค่กด G เพื่อสลับเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือเพื่อที่จะเป็น Space Time Rift หรือว่า Black Hole นั่นเอง แล้วก็พวก Whiteboard นะครับ เป็น 2 อันที่เพื่อนๆใช้ตลอดนั่นเองเพราะว่า 2 อันนี้เป็นอันที่ใช้ง่ายนั่นเองนะครับคือกดปุ๊บออกปั๊บเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแอนิเมชันนั่นเองนะครับอ่ะแล้วมาดูอีกอันหนึ่งดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็น SR ที่ดีมากๆก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นกล่องนี้ไหมนี่บูมนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับนัดให้มันอยู่ tier A นะครับ เพราะอะไรครับ อันนี้โดยส่วนตัวนัดจะใช้ 2 อันนี้เป็นหลักนะครับ SR เพราะว่านัดอ่ะดันไปเชื่อใน guide tier list ไงว่าเฮ้ยเราควรที่จะเอาแขนกลเนอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แม่งอัพไปเลย 1 ดาวครับ ใช้ไปใช้มาไม่ได้ดีอย่างที่เพื่อนๆยังไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ มันดีแต่มันดีแค่ต้นเกม แต่พอ late game มาแล้วควรที่จะลงทุนกับอะไรที่มันอยู่ late game มากกว่านะครับอ่ะต่อมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ จะเป็นกล่องนะ Strength Cube ดีมากๆเลยครับ เพื่อนๆอัพแค่ 1 ดาวนะครับ เพื่อนๆจะได้ buff damage 10% 10 วิเป็นอะไรที่ดีมาก คือเหมือนกับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้คู่กับไอตัวที่มันบินบินเป็นเกาะที่เป็นของ SR ได้เลยนะครับ เป็นไอหน้ายิ้มนะ แต่อันนี้นะครับที่นัดให้มันเป็น tier A เพราะอะไร คือเวลาเพื่อนๆตีตีตีอยู่อ่ะสมมตินัดตีตีอยู่ตีตีอยู่ใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเสียเวลาประมาณ 3 วิในการที่จะแบบยกมือขึ้นชาร์จอย่างเงี้ยกว่าเพื่อนๆจะได้ buff นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวนัดกดดูปุ่มนะครับอ่ะแล้วเพื่อนก็จะได้ buff ออกมา 10%แต่อันนี้มันไม่เนี่ยเห็นปะ Damage boost increase damage 10% for 10 second คือเพื่อนๆกว่าเพื่อนๆจะยกมือใช่ไหมเพื่อนจะเสีย downtime ไปประมาณ3 3วิ ซึ่ง 3 วินั้นเพื่อนๆสามารถที่จะโจมตีได้ แต่เทคนิคที่นัดใช้นะครับสำหรับคนที่ใช้ซาเมียนะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้ และสามารถที่จะทำให้ Strength Cube เนี่ยใช้แล้วมันไม่รู้สึกว่าเราจะติดเหมือน downtime ในการที่จะต้องร่ายนะครับ ก็คือเพื่อนๆกดไปเพื่อนๆตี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 นะครับอ่ะสมมติเพื่อนๆตีตีตีอันนี้เทคนิคของนัดนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเห็นหลอด endurance ใช่ไหมพอมันใกล้หมดเพื่อนๆก็กดนี้ตูมแล้วเพื่อนๆก็ตึงแล้วก็เพื่อนก็ยิงยิงต่อ มันจะแทบไม่เสีย downtime เลย อันนี้เป็นเทคนิคที่นัดใช้นะครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับได้ ถือว่าเป็น 2 SR ที่ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้ง่ายนั่นเองนะครับใน tier list ตรงนี้นะสำหรับอันอื่นนะครับนัดจะไม่พูดถึงนะครับ แต่เดี๋ยวนัดจะพูดถึงอันที่ดีของใน PVP คือจะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับไอโลอันนี้นะ กับอันนี้นะครับกับอันนี้นะสองอันนี้นะครับเป็นคู่หูใน PVP เพื่อนๆสามารถใช้กัน CC ได้เวลาเพื่อนๆติด stun นะครับเพื่อนๆสามารถโยนอันนี้มาได้อ่ะเดี๋ยวนะสาธิตให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ดีมากๆนะแล้วเป็นแค่ SR เอง เพื่อนๆน่าจะได้ฟรีจากการทำ quest หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้นัดก็ได้เหมือนกันนะ เพราะนัดไม่ได้เหมือนกับกดเปิดใช้นะครับอ่ะจะมีอันนี้กับ Magnetic Storm นะครับอ่ะสองอันนี้นะถือว่าเป็นอันที่โอเคเลยเวลาเพื่อนๆใช้ใน PVP นะครับก็คืออันแรกเนี่ยเวลาเพื่อนๆโดนตีนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเลข 3 แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะหลุดออกจาก stun ออกจากน้ำแข็งได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้นะนี่อันนี้นะ แต่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับอัพ1ดาวกับ 2 ดาวนะครับ ถือว่าแบบเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับอันนี้นัดใช้นะ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆลง PVP มันจะอัปเกรดให้เพื่อนๆถึงเลเวล5เลยถูกต้องไหมฉะนั้นเวลาเพื่อนๆต้องการที่จะหลุดจากโดน combo เมอร์เรียลหลุด combo อะไรหลายอย่างสามารถใช้อันนี้ อันนี้เป็นอะไรที่หลายๆ คนใช้และหลายๆ คนไม่รู้นะครับอ่ะและอีกอันที่ถือว่าดีเหมือนกันก็คือจะเป็นไอตัวนี้นะครับ อันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้นะมันจะเป็นเหมือนกับวงกลมมา แล้วมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหมุนติ้ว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 ติด slow นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ แต่ cooldown มันนานไปหน่อยนะครับ สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับจะเป็นranking ที่นัดวางทิ้งไว้นะครับ แล้วจากการที่นัดไปดูของวิดีโอของทางผู้เล่นจีนมานะครับอ่ะหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ส่วนอันอื่นพวก utility เพื่อน ๆ ก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ Jetpack Jet Ski นะครับ หลาย ๆ อันนะ หลาย ๆ อันก็โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบน่าพูดถึงก็คือจะเป็นอันนี้นะครับทำ damage ได้เยอะมาก ๆ เลยนะครับ Missile นะ Missile สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเหมือนกับพวก SSR ใช่ไหมครับสำหรับสายฟรีนะ เพื่อนๆสามารถที่เอานี้มาใช้ได้นะครับ ก็คือพูดได้ง่ายนะ เวลาเพื่อนๆจะ activate ก็คือเพื่อนๆอาจจะใช้เซตอย่างนี้อ่ะสมมติการที่เพื่อนๆจะ activate เซตใช่ไหมครับเพื่อนๆอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวนะจัดให้ดูนะปุ๊บนะครับโฮโลแกรมออกมาถูกต้องไหม แล้วก็เอา missile ออกมาใช่ไหมครับ missile ออกมาก็คือการที่เพื่อนๆจะจัดใช่ไหมครับเพื่อนๆก็กดโฮโลแกรมออกมาเพื่อสร้างตัวละครของเพื่อนๆแล้วเพื่อนก็เอานี้มาแล้วเพื่อนก็กดนี่นะครับแล้วเวลาเพื่อนๆเข้าไปเพื่อนก็ตีตีเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆก็จะมีเหมือนกับ relic ใช้ได้ 4 อันในช่วงประมาณ 10-20 วิแรกในการเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่เพื่อนๆจะใช้ปั๊ม damage นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Bygone Past หรือว่าในปะทะเขตแดนเวลาที่เพื่อนๆต้องการ damage อีกนิดนึงเพื่อที่จะเคลียร์บอสนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ใน Wormhole รูหนอน หรือว่ารวมไปถึงในนี้ได้ด้วยอาจจะกลัวลืมชื่อนะครับก็คือจะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับ Void Rift นั่นเองนะครับก่อนเข้าบอสนะครับไม่จะเป็น Wormhole Void Rift นะครับ Frontier Cat นะครับ Bygone Phantasm นะครับ 4 PVE หลักเพื่อนๆสามารถใช้ได้นะครับและยังไม่พอนะครับอันนี้เดี๋ยวนัดเสริมให้นะครับอันสุดท้ายแล้วเนาะ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆอัพไปจนถึงประมาณ 4 ดาวนะครับ เพื่อนๆจะได้เหมือนกับ Passive Effect เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใน Hotkey นะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพอะไรก็ตามนะเพื่อนๆจะได้ buff นี้โดยตรงเลย ไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆจะต้องเอามาใส่ใน 3 เซตย่อ <laughs> ไม่ใช่เซตย่อ 3 เซตนี้นะครับ แค่เพื่อนๆอยู่ในตัวและอัปเกรดถึงนะครับ เพื่อนๆก็จะได้โบนัส damage นี้โดยเฉพาะ ซึ่งคำแนะนำของนัทก็คือนัทแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะอัปเกรดอันที่เพื่อนๆเน้นนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆเน้นสายน้ำแข็งก็อาจจะอัพอันนี้ก็ได้หรือว่าอัพแบบอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆใช้นะครับอ่ะส่วนเทคนิคอื่นๆที่เพื่อนๆเจอแบบเหมือนกับrelic ที่เพื่อนๆใช้แล้วคล่องตัวหรือว่าดีเพื่อนๆก็สามารถที่จะแชร์ได้ด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับ โดยนัดเอามาจากเหมือนกับประสบการณ์ส่วนตัวบวกกับการไปดู YouTube ของผู้เล่นที่แบบเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อน แล้วก็ผู้เล่นที่เขาเหมือนกับเติมเยอะๆ แล้วก็เล่น end game จริงๆ นั่นเองครับ เดี๋ยวนัทจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ